สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับตอนนี้เราก้าวสู่หน้าร้อนเต็มตัวแล้วผมมาเจอสมุนไพรตัวหนึ่งสวยมากๆเพิ่งไปหาข้อมูลมาไม่คิดว่าจะเจอนะครับเป็นสมุนไพรที่วัวไม่ชอบเพราะว่ามันจะมีหนามเกาะตามวัวนะครับภาษาอีสานก็เรียกว่า ต้นวัวซังครับซังแปลว่าเกลียดนะครับภาษาอีสานไปดูกันเลยนะครับว่าสรรพคุณเขามีอะไรบ้างสมุนไพรเยอะแยะมากมายเลยแต่วันนี้ขอเก็บเอาแค่คลิปเดียวก่อนครับเพราะว่าร้อนมากๆไปดูกันเลยครับ บรรยากาศสวนแตงโมครับชาวบ้านมาเก็บเยอะแล้วแต่ยังพอเก็บกินได้อยู่วันนี้เราพามาดูต้นหนามวัวซังครับผมเจอบ่อยแล้วแต่เพิ่งจะมาหาสรรพคุณจริงจังเมื่อไม่กี่วันมาเองครับแต่สรรพคุณเขาดีมากๆเลยนะจะคล้ายๆหนวดแมวครับลักษณะใบอันนี้ดอกตูมนะครับใบจะเป็นมันๆหน่อยนิดนึงโอ้โหนี่ไงวัวซังจริงคุณผู้ชมอย่าว่าแต่วัวนะครับหนามมันเกาะหนามมันเห็นไหมคุณผู้ชมหนามมันกลับด้านแบบนี้ตรงนี้นะครับมันเกาะผิวหนังได้เลยนะครับลักษณะหนามกลับด้านแบบนี้เกาะผิวหนังวัวนะครับวัวควายนี่แกะออกยากเลยนะก็เลยชื่อต้นวัวซัง เขาจะออกดอกช่วงเดือนกุมภานะครับวัวซังคนก็ซังครับ เพราะว่าหนามมีความแหลมมากคมมากแต่ดอกสวยครับดอกเหมือนดอกหนวดแมวเลยใครไปเดินตามป่าผมว่าน่าจะเคยเห็นนะมาดูสรรพคุณกันเลยดีกว่าครับว่าหนามวัวซังสรรพคุณเขามีอะไรบ้างสรรพคุณไม่เยอะมากนะคุณผู้ชมทั้งต้นของเขาก็เอาไปต้มได้ครับจะมีรสขมเฝื่อนเล็กน้อยเป็นยาแก้ไข้ขับน้ำเหลืองเสียขับพิษเลือดบำรุงร่างกายแก้โรคผิวหนังคนที่เป็นฝีหรือว่าเป็นน้ำเหลืองไม่ดีเลือดลมไม่ดีนะครับเอาไปต้มกินได้เลยนะเป็นน้ำเหลืองไม่ดีน้ำเหลืองเสียเยอะอาการน้ำเหลืองเสียบางคนก็จะออกตามแข้งตามขานะครับเป็นเม็ดเป็นตุ่มขึ้นแล้วไม่หายสักทีเป็นแผลเป็นนะครับอาการน้ำเหลืองเสียก็เป็นแบบนี้เลย จะไปต้มแก้ไข้ก็ได้บำรุงร่างกายก็ได้ครับเขาจะมีรสขมเล็กน้อยโดยใช้ทั้งต้นได้เลยครับเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยคุณผู้ชมอันตรายมาก นิ้วไปโดนยังโดนเกี่ยวนิ้วเลยสรรพคุณมีเพียงเท่านี้นะครับหลักๆเลยให้เรื่องแก้น้ำเหลืองเสียละกันคุณผู้ชมดื่มบำรุงร่างกายเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับใส่เสื้อแขนกุดเพราะว่าอากาศร้อนมากๆเลยเอาเป็นว่าตามสถานการณ์และตามอากาศนะครับมาเรียนรู้สมุนไพรใหม่ๆไปด้วยกันครับต่อไปผมจะพยายามเสริมคลิปที่พาทำสมุนไพรด้วยนะครับเกี่ยวกับแก้อาการนั้นอาการนี้แค่ชมคลิปก็เท่ากับสนับสนุนผมแล้วครับก่อนจากกันฝากไว้เหมือนเดิมครับสมุนไพรถ้าจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆถ้าไม่มั่นใจก็ปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทยหรือว่าเภสัชกรไทยครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับกับบรรยากาศสวนแตงโมแล้วก็หนามวัวซังอยู่ข้างหลังนั่นเองสวัสดีครับ